ให้ลุงพล
ครับ เอาอย่างนี้
อ่า
ไอ้เอาอย่างนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าหมอปลาพูดแบบเนี้ยหมอปลาก็ต้องส่องกระจกดูนะครับว่า
เพราะว่าแกไม่ได้วางใจเหมือน
ต่อหน้าและลับหลังหมอปลาพูดเหมือนกันทุกคำไหมครับ
ลุงพลระวัง
อ่า
ผมเหมือนกันทุกคำลุงพล
พูดคำเดียวด้วย
ครับ
ผมไม่ใช่ลุงพลบอกว่าความจริงไม่จำเป็นต้องพูดให้เหมือนกัน
ฮะ
อันนั้นมันเป็นคำอุทานครับคำว่าความจริงเนี่ย
เพราะไม่ใช่บทสวดมนต์นั่นคือคำพูดลุงพล
มันคำอุทาน
คำคำว่าความจริงเนี่ยมันคือคือมันเป็นคำอุทานสั้นๆครับแล้วก็พูดต่อครับ
ลุงพลก็บอก
มันผมไม่เคยเจอ
อ่ะเอาเอางี้ลุงพลหมอปลา
ประเด็นอะไรทำไมเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเอางี้
พี่อุ๋ยนัดเจอในรายการคนอื่นก็ได้
ผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนัดทั้งคู่เลยเอางี้แต่ผมขอประเด็นนี้ก่อน
อ่ะ
ไอ้ประเด็นเรื่องที่ว่าวันนั้นน่ะที่ว่าคอนเวิร์ตแยกทางกันน่ะอ่าปักธูปกลับหัวไม่กลับหัวอีกเรื่องนะ
ครับ
ลุงพลตัว
ไอ้วัน
ครับ
จริงแล้วหมอปลาตัวจริงอย่างนี้หรอ
นั้นลุงพลมาคุยกับผม ลุงพลบอกวันสุดท้ายที่เจอกันที่ว่าคุณน้ำฟ้าร้องไห้อ่ะ
ครับ
ลุงพลบอกว่าหมอปลาเนี่ยแกล้งให้บอกให้ทำเป็นโกรธกันแต่หมอปลาเนี่ยบอกว่านัดคนคนหนึ่งเอาไว้ที่เขาเป็นพยานสำคัญทางคดี
ครับ
ถูก
และทนายเกิดผลด้วยให้ลุงพลมาเจอ
ครับ ครับ
แล้วอยู่ดีๆลุงพลเนี่ยไม่มาเจออ่ะตกลงใครพูดจริงไม่จริงยังไงความจริงเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยมีหนึ่งเดียว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะครับสั้นๆนะครับ
ความจริงก็คือนัดลุง
เอาปะ
เอาเอา
พลไว้
อ่ะให้ฟังใครก่อนอ่ะใครจะพูดก่อนใครจะพูดก่อน
เอาอย่างนี้เอาสั้นๆนะวันนั้น วันนั้นน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ฟังดีๆนะครับ
อ่ะลุงพลก่อนอ่ะ
เสาร์วันอาทิตย์
อืม
ทีเนี้ยผมไปกับจ่าเอ็มจ่าอาร์ตเดินทางไปที่รังสิตเพื่อไปหาหลานไปทำธุระด่วนแล้ววันนั้นผมไม่ได้พักเลย
อ้าวแต่อีหมอปลาก็ไป นั่นตั้งนานไม่ใช่หรอ
ผมไปแล้ววิ่งกลับแล้วพี่น้ำฟ้ามาทำมาร้องไห้อยู่ที่วัด นะสำนักสงฆ์ภูหลวงเพื่อที่จะมาตรวจสอบเส้นทางการเงินการรับบริจาคที่สำนักสงฆ์ภูหลวงเวฬุวัน
อ่า
และมีการไปพูดว่าลุงเนี่ยเบิกเงินออกมาสามแสนเพื่อจะมาเก็บมาทำอะไร
มันใกล้จะเฉียงเข้าไปแล้วไง
ส่วนตัวเนี่ย ซึ่งมันเป็นข้อมันไม่เป็นความจริงผมก็อยากให้พี่น้ำฟ้าน่ะรออธิบาย
ออกมาเลย
ไม่ต้องรีบกลับ
อ่า
อ่ะวันนั้นพี่ตุ๊กติ๊กก็อยู่
เข้าไปแล้วอันต่อไปมันก็จะ
อ่า
ตุ๊กติ๊กก็ไปอ้อนวอนพี่น้ำฟ้าที่ปั๊มน้ำมันแล้วบอกกลับมารอ